รันจวนนะคะ เขาบอกว่า shutter speed ต่ำค่ะ สะบัดช้านิดนึง อุ้ย
เดินเข้าข้างในเลยนะคะ เดินเสร็จเรียบร้อยแล้วเข้าข้างในเลยค่ะ
หมายเลข11นะคะนายเด็กชายพ่อนันท์คำรัตน์นางสาวศศิวดลณจอมพลวง
หมายเลข10นะคะ เด็กชายวธิกรธรรมเจริญนางสาววชิกัลยาศรีสุขค่ะ อันนี้รองเท้าจะหลุดหรือเปล่าคะ
รองเท้านี่ยืมใครมาหรือเปล่าคะดูเหมือนมันยัดไม่ลง
ต่อไปหมายเลข9นะคะ นางสาวแมลงสาบเทวีราชินีกระจัวนะคะ ระวังตกเวทีนะคะ รู้สึกว่าเดิน
กรุณาดูนมคนละสี
เนื่องจากซิลิโคนที่ใส่ข้างเดียว ข้างก็ไปหามา ต่อไปหมายเลข8ค่ะ นางสาวปราริยาละขนลามทุ่งค่ะ
ขนลำทุ่งมาจากไหนคะ ดูผมหน้าแข้งนาง
สังเกตนะคะขนลามทุ่งจริงๆค่ะ
เหยียบค่ะอุ้ยรองเท้า อันนี้เป็นการแสดงนะคะ เป็นการแสดง ไม่ใช้ stand-in ค่ะหมายเลข7ค่ะ นางสาวกาลกินีราคีก่อเกิดนะคะ โอ๊ยผ้าหลุดผ้าหลุด อันนี้จะอ่อย
ตั้งใจจะมา
หรือใครหรือเปล่า
นมจะหลุด
ยัด ผ้าเช็ดตัวเอ้ย ถุงเท้าให้หน่อย
ต่อไปนางสาวกรทิตาหน้าบานเบอร์เรอเทอร์ค่ะ อันนี้ถึงกับสละรองเท้าเลยนะคะ เมื่อกี้เดินไม่ถนัดนะคะ ขาอย่างขาวนะขาวขาวโชว์ขาขาว
โชว์ขาขาวหน่อยสิ
นางสาวสุชาวดีศรีแต้นแว่นค่ะ เอาใหม่อีกรอบได้ไหม ไม่ทันเห็นเอาใหม่อีกรอบได้ไหม
ต่อไปนะคะ นางสาวปริศนาสายฟ้าแลบแลบนะคะ
ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่นะคะว่า ทีมครูแต้วนี่รองเท้าจะหลุดอีกหรือเปล่านะคะ
ของครูแต้วนี่แซ่บเนาะ
ต่อไปนะคะนางสาวอรวดีอัครโยนีพิฆาตนะคะ เมื่อกี้เขากระชากผ้าถุงไปแล้วค่ะ ตอนนี้จะกระชากอีกไหมคะ กระชากเกาะอกเลย หมายเลข2นะคะ นางสาวอัชราพรกรพกามารศรีค่ะ เหมือนคนที่โฆษณาอันนั้นเลยอ่ะ เนเจอร์กิฟอ่ะ
ผู้ฝึกสอนมัธินาอุ่นใจ
และคนสุดท้ายนะคะ นางสาวสุดารัศมีสีแหบ อันนี้ยังไม่ทิ้งคอนเซ็ปต์นะคะ เดินสวยงามนะคะ อันนี้เข้ามาแบบแฟชั่นโชว์แบบเรียบร้อยนะคะ รู้สึกจะชอบกล้องนะคะนี้ไม่ยอมเข้าง่ายๆค่ะ หรือว่ากลัวรองเท้าแก้วหักไม่รู้นะคะ